สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องเพียงพอ channel นะครับโดยบ่าวชัยศรีสะเกษ channel มื้อนี้เขาก็มาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับตำบลภูดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เอาช่องเพียงพอ channel นะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้คนทำงานเด้อพี่น้องนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสิได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคานะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับสิถือสิแพงจะได้กับพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมการสิซื้อสิขายเอาฝากน้ำจักหน่อยหนึงนะครับสิซื้อสิขายจังไดก็สอบถามตำหนิแวดล้อมนะครับให้มันชัดเจนนะครับก่อนซื้อก่อนขายไปสิบ่ได้มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับผมเอาไปเปิดราคากันเลยนะครับสำหรับควายเอาหวัดดีครับพี่
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ
ครับผม
นี่มาเบิ่ง
ได้มาสองตัวมื้อนี่
พ่ออ้วนเมืองชุมแพเป็นบ่
ครับผมครับแม่นครับผม
นี่ พ่ออ้วนเมืองชุมแพเพิ่นเอา ตัวนี้แม่ลูกบ่ครับหรือว่า
เป็นแยกกันมาครับตัวนั้นแม่ลูกครับผม
อ๋อแยกกันมาเอาเบิ่งควายดอนก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ของพ่ออ้วนนะครับ เมืองชุมแพนี่มาเบิ่งควายดอนตัวนี้นะครับ
เผือกน้อย
นี่
ครับผม
ตัวนี้มันเป็นสายใดสายใดพ่อ
ใช้พ่อเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้า
เสียงบ่ดีเลยเนาะ
พ่อเป็นลูกแก้วฟ้า
เป็นหลานครับเป็นหลานแก้วฟ้า
เป็นหลานแก้วฟ้าเนาะ
เข้าช่วงเทศกาล
ครับผม
เอานะครับเป็นหลานแก้วฟ้าได้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ปีใหม่ โอ้ยแมว
ผม
ไว้8 เดือนกว่าครับ
ครับขอกราบสวัสดีนะครับพ่อห้อยแม่ห้อยทุกท่านนะครับเด้อ
ตัวนี้ 8 เดือน นะครับ8เดือนนะครับ ผม
นะครับที่มาใช้บริการนะครับ
อ่ะ โบกก้านดีอยู่นะครับ ผม
เมื่อนี้กรุณนะครับ
ดีครับคน
เป็นหลงเหลงนะครับก็คือธรรมดานะครับ
เอานี่นะครับทายรอบๆให้เบิ่งพี่น้องนะครับ
ช่วงเทศกาลเข้าปีใหม่
ควายเถิกน้อยนะครับหลานแก้วฟ้า
วันนี้คงจะเป็นวันที่30 นะครับ
หลานแก้วฟ้าตัวนี้ โบกก้านดีอยู่นะครับผมงวดจักเดือนพี่ควายจักเดือน
30 มือกับ 31 เข้าดาวนะครับ
8 เดือนกว่าครับ8เดือน
ควายดอนตัวนี้8เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับพี่
ผมในนามผู้บริหารตลาดนัดโคกระบือนะครับก็
ร้อย ก็ได้วัดนะครับ
ส่วนสูงประมาณ 125 บวกเนาะ
ผมมีหยังนะครับก็เรื่องประชาสัมพันธ์
โดยประมาณ
เกี่ยวกับงานเฮานะครับ
125บวกนะครับผม แข้งขาดีรับประกันตำหนินะครับผมนี่ทายเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับอยู่ที่วันที่ 13 นะครับถ้าผมมี
หน้าตาดีหน้าตาดี นะครับ
ปอดด้วยครับบ่มีเม็ดเดียว
อะไรขัดข้องนะครับ
ปอดอยู่เพิ่นว่ารออยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับรอครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
การบ้านการเมืองก็แน่นอนนะครับ
เปิดไว้ 32,000ครับ
เพิ่นเปิดราคาไว้32นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็พี่น้องก็คงที่ไปเบิ่งข่าวเบิ่งข้าว
32,000 บาทเอ้าผู้ใดสนใจควายดอนนะครับ ตัวผู้นะครับ
นะครับ คงที่ว่าเป็นหยังครับก็คงที่จัดนะครับวันที่
32,000 บาทนี่ต่อรองเข้ามาได้นะครับต่อรองเข้ามาได้นะครับ
13 นะครับบอกต่อกันไป พ่อห้อยแม่ห้อยเฮานะครับที่มาใช้ตลาดนัดโคกระบือ
โบก้านดีรับประกันตำหนิสูยางสูแนวคือกันตัวนี้
ครับ
นะครับวันที่13นะครับนี่ก็ขาวก็ขาวสาวอ้อนะครับอย่าลืมวันที่ 13 นะครับ
ได้ช่วงอยู่ครับได้ช่วงยาวดี เอาไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งตัวต่อไปของเพิ่นอีกของพ่ออ้วนยังบ่เบิด
มีแม่ท้องครับผม
ตัวนี้มาเบิ้งบัดนี้มาเบิ้งแม่ท้องนะครับนี่
ส่วน นะครับสินน้ำใจนะครับ สินน้ำใจจากนะครับทาง เทศบาลตำบลพุดินนะครับก็คงสิบ่มีอย่างหลายนะครับก็มีเล็กน้อย
ตัวนี้ควายท้อง ท้องจักเดือนแล้วครับพี่
ท้อง 8 เดือนครึ่งครับ
ให้กับพ่อห้อยแม่ห้อยนะครับ
8 เดือนกว่าผสมตัวใดไว้ครับนี่
เรื่องปีนี้นะครับ
ผสมพ่อ
แต่ว่าปีหน้านะครับจะจัดไง
ลูกเข้าเจริญครับ
ผสมลูกพ่อเก้าเจริญ
นะครับ
ครับผสมโต2,000
ไว้เห็นบ่
บาท
นะครับ
โคมโต2,000 นี่ลูกเก้าเจริญเพิ่นว่า
เพราะว่าเขาก็เริ่มต้นใหม่ถึงได้ปีนี้นะครับ
ผสมมานะครับผม
ครับ
ท้อง8เดือนกว่าๆ
ช่วงระยะโควิด
ตัวนี้เป็นควายท้องจัก
ระบาดนะครับเขาก็บ่ได้ดำเนิน
มีลูกจักโตแล้ว
เป็นลูกสองในท้อง
การ นะครับก็
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญนี่เป็นลูกตัวที่ 2ในท้องนะครับผมส่วนสูงของแม่นี่ว่างประมาณ
ที่บ่ คือคืนในพอสมควรนะครับแต่ว่าปีหน้านี่
131 131
ไงแท้นะครับ
131นะครับ
ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งโหแรงเกรียงไกลไปแล้วนะครับ
131 บวกลบ นะครับ 131บวกลบนะครับแข้งขาทุกอย่างดีเบิดตำหนิมีบ่พี่
ปีหน้าอยู่ดีมีแห้ง เพราะฉะนั้นนะครับปีใหม่
บ่มีครับ ประกันตำนี้ครับ
ประกันตำหนิ
ครับในนามผู้บริหารก็ขออวยพร
ตัวนี้โค้มโตมาเด้อพี่น้องโค้มโตมานะครับ
ให้พ่อห้อยแม่ห้อยเฮามีสุขภาพแข็งแรง
ค่าโค้มโต 2,000 พุ่นละเพิ่นว่า
นะครับ
นะครับนี่
แข็งคือบ้านมีบ้านผ้านะครับ
เบิ่ง แม่นี่สิออก สไตล์อ้วนๆใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆนะครับผมนะครับแข้งขาดีทุกอย่างรับประกันอ่างใหญ่คือกันสำหรับควายไทยๆเฮานะครับนี่แม่มันนี่
อย่าไข้อย่าป่วย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้ง
นะครับผม
นะครับตลอดปี 2566นะครับ
นะเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์ของแม่นี่นะครับผม
ให้มาเห็นหน้ากันที่พ่ออยู่ตรงนี้นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือเฮา
ชัดเจนพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำคือกันนะครับ เบิ่งอ่องข้อมันนะครับอ่องข้อมันก็
นะครับที่ พ่อห้อยแม่ห้อยเฮามาเป็นตลาดบริการ
ตามอัตลักษณ์ควายไทยปุ่มตีนใหญ่ๆนะครับสำหรับแม่เพิ่นนี่เปิดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
นะครับ ด้านบริการต่างๆนะครับจับจ่ายซื้อขาย
เปิดไว้ 57,000 ครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าธรรมดานะครับช่วงเขาช่วง
เปิดราคาเบาๆเนาะ
ครับ
นะครับท้อง8
เทศกาล
57,000
เดือนกว่าพอแห้งแล้วนะครับเพิ่นเปิด
นะครับบางท่านก็ติดภารกิจ
57,000 บาท
นะครับลูกเต้าที่มาจากต่างจังหวัดแน่
นะครับนี่เบิ่งเอาพี่น้อง
เชื่องครับเชื่อง
นะครับ
เชื่องๆนะครับ
ปีนึงก็จะมาพ่อเดือนนึง
ต่อรองได้คือเก่าเนาะพี่
ครับได้ครับได้ครับ
ก็มีลูกเต้าขึ้นมาอยู่ยามทางเก่าบ่แม่
เอาต่อรองได้คือเก่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็บางท่านก็ที่
57,000
57,000 บาท
ได้มานะครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับพี่
บางท่านก็ที่นะครับ
086
086
สังสรรค์นะครับที่เก่า
983
983
ต้อนรับปีใหม่นะครับอันนี้ก็เป็น
6548
6548
ประเพณีไทยนะครับ
ครับพ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพนะครับ
ที่ขาดบ่ได้นะครับถ้าบ่มี
โอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
สิ่งขัดขวางนะครับ
เอาผู้ใดสนใจงัวพ่ออ้วนชุมแพเด้อนะครับผมเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วนะครับ
เขาก็จัดโดยนะครับบ่ว่าที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับมา
เปิดราคาไว้เรียบร้อยแล้วก็ผู้ใดหาอยู่งัวควายทองนะครับ8
สังสรรค์ปีใหม่นะครับ เมื่อนี้ก็
เดือนกว่าๆนี่อ่างใหญ่ๆนี่
นะครับก็เฮาก็
เอาซื้อไปเลี้ยงต่อรองกันเข้ามาเบิ่งนะครับผม
อย่าลืมขีดความอันตรายนะครับเฮาก็ อย่าประมาทนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ในนามผู้บริหารนะครับตลาดนัดโคกระบือก็เป็นห่วงนะครับแม่พอดีพรบ
มาต่อครับผม
นะครับ ก็
สวัสดีครับพ่อ
นะครับหนัก
สวัสดีครับผมได้มาจากโตมั้นี่
นะครับพอสมควรเพราะฉะนั้นเบาๆจังน้อย
คู่นี่
ได้
ฮอดบ้านฮอด
อ่ะแม่ลูก
มาคู่เดียวนี่แม่นบ่
ซอง ไฟมันเต็มที่เลยนะครับกำลังเป็นเงี้ยนะครับลูกเก่ามาจากต่างจังหวัด
แม่ลูกนะครับตัวนี้มาเบิ่งแม่ลูก แม่สีดำลูกออกมาดอน
นะครับต่างอำเภอ
นะครับผมนี่
นะครับพระเยายามถามข่าวพ่อแม่
ลูกมันนี่จักเดือนพ่อ
สังสรรค์กันนะครับ
ลูกมันน่ะ6 เดือนกว่าแล้ว
ลูกมันตัวเมีย6
แล้วก็
เดือนนะครับนี่6 เดือนกว่าๆแล้วตัวนี้เป็นสายใดคือว่าบ้านๆเฮานี่บ่
มาบ้านทุกนอนเลยครับบ้านขามเลย มีรถแห่
ไหน
นะครับ
แต่ว่าบัวขาวจักบัวขาวไหนเขาทับตัวมาว่า
สี่คันนะครับต้นเป็นห้อยเป็นบ่ได้เลย
เพิ่นทับโตมาแต่ว่าแห่ง
บ่มีกาได้
ยกขาตัวต้น
แต่ว่าแห่งผิวดีผิวดีบ่มีกะพี่น้อง
หน้าตาดี
จมูกก็บ่มีกะมีหยังนะครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องเล็บก็งามนะครับตัวนี้
เรียนสุดนะครับ
ตัวแม่สวยๆเลยนะครับผม
ผู้คนจะว่าจ้างมานะครับ
ลูกตัวเมียสวยๆนะครับนี่ เอาเบิ่งผิวหนังพี่น้อง
บ่เอาเงินยัดที่โตเสียในเขาจะว่าเอาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ผิวหนังก็บ่มีกะนะครับนี่ยกหางพอวอให้เบิ่งเลยนี่
นะครับเตรียมชุดไปหลายๆด้วยเมื่อนะครับ
นะครับโค่นหางก็สวยๆดอนๆ
ยัดใส่กางเกงหัวกางเกง
เป็นควายดอนที่สวยงามคือกันตัวนี้
เสียในนะครับเขาจะเอานะครับ
นะครับผมแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดนะครับ
ถ้าจะไปใช้ในเขาบ่เอาเลยครับ โอ้ยยัดใส่นั่นเลยยัดใส่เสียใน
มาเบิ่งแม่มันบัดนี้
นะครับ
มาดูแม่มันบัดนี้ตัวนี้แม่มันผสมไว้แล้วบ่พ่อ
รับรองว่ามัน ถึงใจนะครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวผมขอเบิ่งใบในจักหน่อยหนึง
นะครับพ่อที่ตรงนี้นะครับ
รับไว้เจ้าต้องสุข
ดูรายละเอียดนะครับผม
เป็นขายงัวขายควาย
นี่เดี๋ยวพ่อถือไว้เด้อ
ขายสิ่งของต่างๆนะครับที่เข้ามา
เอาเจ้าทองสุกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
นะครับ
พ่อพันธุ์ที่ผสมไว้ในท้องนี่ตอนนี้
ขายอยู่ที่ ตลาดโคกลางของ
ผสมเจ้าทองสุกไว้ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ตลาดนัดโคกระบือของเทศบาลตำบลภูดินนะครับวันนี้
ก็ที่เข้าที่เรียนแล้วล่ะ
สิเข้า 4 เดือนแล้วแม่นบ่
ขอเชิญนะครับเรียนในท่านให้
ครับ
นะครับนี่เพิ่นมีใบมีหลอดรับประกันสำหรับแม่นี่
ขอให้ทุกท่านได้รับทราบรับรู้นะครับ
นะครับท้องสิเข้า4 เดือนอ้าวพ่อได้ลูกจักโตพ่อโตที่2บ่ในท้องนี่
ตัวสามน่ะ
ตัวที่3ในท้อง
วันนี้เกษตรพวกเรานะครับเด้อ
ตัวที่ 3 ผสมเจ้าทองสุกไว้นะครับในท้องนี่
เป็นผิด
ประมาณ4 เดือนส่วนสูงของแม่มันอยู่วางประมาณ130นะครับ
ที่เขาหยุดบ่ได้
บวกลบแข้งขาดีบ่พ่อ
เป็นการบริการให้บ่ห้อยบ่ห้อย
แข้งขาก็ดีรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับสำหรับแม่นี่สองทั้งแม่ทั้งลูกนะครับซื้อ2ได้3ผู้ตัวนี่พ่อ
เพราะว่า
ครับซื้อสองได้สาม
ซื้อ2ได้3นะครับ
ภารกิจก็สามารถ
พ่อเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดไว้11นะครับ
110,000 บาท
ครับครับ
พ่อเพิ่นเปิดราคาไว้พี่น้อง 110,000 บาทต่อรองเขามาได้เด้อสำหรับควาย แม่ลูกนี่เบิ่งพ่อพันธุ์มันโหลดนี่เจ้าทองสุกนี่
ว่าไหนบ่ได้ถ้วย
ยักษ์ใหญ่นะครับเพิ่นได้ถ้วยมาคือกันสำหรับพ่อพันธุ์มันนี่ยักษ์ใหญ่เจ้าทองสุกนี่นะครับผสม4 เดือนแล้ว
นะครับขอได้นะครับ
115,000 บาท อ้าวผู้ใดสนใจ ซื้อ2ได้3แต่ว่าซื้อตัวที่2เพิ่นสิได้ควายดอนเด้อพี่น้องควายดอนตัวแม่งามๆเลยทั้งพุ่นนะครับ
ขายกันเหมือนเดิม
115,000 นี่
การหยุด
นะครับผม นี่ ไปซ่าๆพี่น้องนี่ลูกสวยๆคือกัน ลูกควายดอนนะครับนี่
ผู้ใดอยากได้กล้วยได้งัวนะครับ
115,000โทรเข้ามา
เป็นงัวให้คนนะครับ
เอาพ่อฝากเบอร์โทรน้ำเนี่ยพ่อ
เป็นกล้วยเป็นเกี้ยกันนี่นะครับ
ผู้ใดสนใจโทรมา
มาวางขายนะครับ
061
061
การนะครับบำรุงงัวบำรุง
186
086
ควาย บำรุงคนนะครับกินแล้วกล้วยกล้วยเห็นว่า
186
061แล้วก็
หวานเปียกท่าน
186
186
ผู้ช่วยเห็นว่านะครับ เป็นยากำลังชนิดนึงนะครับกินแล้วคึกคักนะครับ
186แล้วยัง 5993
5993นะครับอ่ะโอเคพ่อขอบคุณหลายๆพ่อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อควายคมนี่พี่น้อง
คุณหมอว่าไก่บัวจี
นะครับ ถือว่าพ่อถือว่าเบอร์โทร
เดินมา
เอาไปเบิ่งไม้ก่อน
หน้ากอง
อ่ะเพิ่นว่าเบอร์โทรเพิ่นถืออยู่เมื่อกี้นี่จำได้บ่เอาไหมบ่
บ่จำถืออยู่หรอกตอนนั้นนะ
อ่ะถืออยู่เนาะ
ครับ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 
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม หวัดดีครับพี่บัดนี้
ครับผมสวัสดีครับ
มาเบิ่งของเพิ่นบัดนี้เพิ่นจูงอยู่ตัวนี้แม่นเบิดเลยเป็นบ่ครับนี่
เขาตัวนี้ผมขายแล้วครับเหลือตัวเดียวเลยครับ
อ๋อเพิ่นขายแล้วเหลือตัวเดียว
ครับผม
นี่เพิ่นเอามาพี่น้อง สามใบเถานี่แหละแต่ว่าขายไป2ตัวแล้วนะครับเหลือตัวนึงนี่เพิ่นจูงอยู่นี่ยังขายยังบ่ทันได้ขายตัวนี้แม่น้อยบ่
แม่สาวหน่อยครับ
แม่สาวน้อยแม่นางน้อยนะครับผมวัยประมาณจักเดือน
7 เดือนกว่าแล้วครับ
ควายตัวนี้ประมาณ7 เดือนกว่านะครับตัวนี้สายพัฒนาบ่พี่
แม่นครับสายพัฒนา
สายพัฒนานะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกของตัวไหน
ลูกบ้านๆเท่านี้นะครับบ้านๆ
ลูกบ้านๆเฮาแต่ว่าเบิ่งเขาแล้วก็
ครับผมตัวดี
สายพัฒนาเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้ งามอยู่พี่น้องงัวน้อยโอ้ควายน้อยนะครับผมแข้งขาทุกอย่างรับประกันตำหนินะครับเล็บก็งามเอาย่างให้เบิ่งแน่พี่ย่างให้เบิ่งแน่ <laughs> เอาจูงย่างให้เบิ่งแล้วพี่น้องนี่เอาทายางสวยๆนะครับผม ส่วนสูงยังบ่หลายแต่ประมาณ110เนาะ
15 บวกครับ
115บวกนะครับตัวนี้115บวกตัวนี้ประกันตำหนิบ่พี่
ครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างทุกแนวเนาะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
เปิดราคาเบาๆ 25,000 บาทพี่น้องนี่ควายแม่เด้อควายแม่นั่งหน่อยนะครับ 25,000 บาทต่อรองได้อีกต่างหากนะครับเพิ่นขายราคาย่อมเยานะครับผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ต่อในอนาคตก็ได้คือกันเอาฝากเบอร์โทรนะครับพี่
084ครับ
084
786
786
8513ครับ
8513
ครับผมห้อยตายกาฬสินธุ์ครับ
ในห้อยตากาฬสินธุ์เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับมื้อนี้มาสวยในจังน้อยพี่น้องแต่ว่าก็ยังทายให้เบิ่งนะครับยังทายเหลือทายให้เบิ่งอยู่ดอกนะครับเดี๋ยวไปทั้งบุญต่อก่อน อ่ะมาต่อกัน หวัดดีครับพ่อพลหวัดดีครับผมอ่ะนี่ลูกชายพ่อพลคุณพ่อพลดังอยู่พุ่นเอาทีมงานพ่อพลโคราชนะครับมาเบิ่งมื้อนี้ได้จักโตมาพี่
มาสองตัวครับ
ได้มา2โตเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้แม่สาวบ่
ตัวนี้แม่สาวครับ
ตัวนี้
ทับได้4 เดือนแล้ว
อ๋อตัวนี้แม่สาวท้องแรกได้อพี่น้องเพิ่นทับได้4 เดือนแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็ควายไทยๆเฮาคือกันนะครับนี่ควายไทยๆเฮาคือกันนะครับ ท้องแรกเนาะ
ครับผมท้องแรก
ท้องแรกนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับทับได้4 เดือนตัวนี้โค้มโตมาบ่ครับ
ผมโตมาครับ
โค้มโตมาพี่น้องเพิ่นโค้มโตมาได้4 เดือนแล้วนะครับเป็นควายสาวท้องแรกส่วนสูงวางไหนพี่130บ่
ประมาณ130
ประมาณ130นะครับบวกลบพี่น้องแข้งขาดีทุกอย่างเนาะพี่เนาะแข้งขาดีทุกอย่างนะครับนี่เบิ้งหน้าตาพี่น้องอัตลักษณ์ก็ชัดเจนคือกันนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมาครบคือกันนะครับผมเบิ้ง อังข้อมัน1 ลัน2 ลัน3 ลันบุตัวนี้นะครับผมบางตัวก็มี2 ลันบางตัวก็มี3เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ้งเอานี่เล็บปุ่มตีนใหญ่ๆนะครับผมแม่สาวท้องแรกนะครับเอาจับจูงย่างให้เบิ้งนะพี่
ครับผม
เบิ้งท่าย่างมันจักหน่อย ตัวนี้ท้อง4 เดือนพี่น้องท้อง4 เดือนย่างดี บ่มีตำหนิหยังนะครับผมรับประกันตำหนิคือกันเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
เบอร์ไป38ครับ
เปิดราคาเบาๆพี่น้องควายท้อง4 เดือนเปิดราคาไว้ 38,000 บาท นะครับ 38,000 บาทนี่ต่อรองลงมาได้อีกต่างหากนะครับทีมงานพ่อพ้นนี่นะครับผม เอารับประกันตำหนิตำโค่นเบิดทุกอย่างทุกแนวตัวนี้
แม่นครับ
39
38
38 <laughs> เอาไปเบามาจะขึ้นในอีก1,000เลยนี่นะครับ 38,000พี่น้องราคาถือว่าราคาเกษตรกรนะครับผมเอาตัวนี้ตรวจท้องหรือเปล่าครับพี่
ตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจครับ
ยังบ่ตรวจเนาะ
พอตามมาใหม่ๆเลย
เพราะเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับแต่ว่ากันผู้ใดสนใจนี่ก็สามารถตรวจท้องได้คือเก่า
ครับไปรุ่นเอา
เอาไปรุ่นเอาเอาไปรุ่นเอา นะครับเปิดราคาเบาๆพี่น้อง 38,000 บาทนะครับอ่ะไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งของพี่ไป
ตัวนี้ลูกเบิ่มจูเนียร์ครับ
มาเบิ้งตัวนี้แน่บ่นี่ตัวนี้เป็นลูกเบิ้มจูเนียร์ นะครับนี่อ้อยอ้อยอยู่นี่ห้องหาแม่อยู่นี่นะครับตัวนี้ลูกเบิ้มจูเนียร์ตัวนี้มีใบรับประกันอยู่บ่พี่
ตัวนี้ไปเดี๋ยวต้องตามหามุนอุ้ยปุ้ยหมด
ใบมุนอุ้ยปุ้ยเพิ่นว่าตัวนี้เจ้าของเพิ่นแจ้งมานะครับแจ้งชัดเจนลูกเบิ้มจูเนียร์แต่ว่าใบนี่มุนอุ้ยปุ้ยเพิ่นว่าบ่ต้องถามหาเลยจักผ่านจักมาจากรอบแล้วเนาะ
ครับผม
จักผ่านมาจากคนแล้วใบเพิ่นนะครับบางคนก็เก็บไว้บางคนก็บ่เก็บไว้นะครับ
ครับ
เอาตัวนี้โบกก้านดีควายจักเดือนแล้วพี่
ไว้7 เดือนครับ
ควาย7 เดือนลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับผมแต่ว่าตัวนี้สายพัฒนาเบิ้งเอาพี่น้องนี่นะครับ
เบิ้งสี
7 เดือนเบิ้งสีเบิ้งสันมันเอานะครับผมนี่เบิ้งหน้าตา เบิ้งหน้าตาเอาเบิ้งเขานะครับ แข้งขาใหญ่นะครับผมนี่เล็บสวยๆเลย
ครับ
ห้องหาแม่เพิ่งแยกมาบ่พี่
เพิ่งแยกมาครับเมื่อวานเนี่ยครับ
เพิ่งแยกมาหมู่บ้านนะครับผมเพิ่งแยกแม่มันมาหมู่บ้านนี่ นี่โค่นหางใหญ่ๆพี่น้องโค่นหางใหญ่ๆยาวๆนะครับผม นะครับ
สีดอกเราสีงามสีขาว
สาวหน่อยสวยๆนะครับลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับเอายางเบื้องนะพี่รับประกันตำหนิว่าตัวนี้
แล้วกันตอนนี้คือกันครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างทุกแนวย่างให้เบิ้งพร้อมนะครับนี่นะครับ เพิ่งแยกลูกมาหมู่โอ้ยแยกแม่มันมาหมู่บ้านนี่ละ
ครับ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ เปิดราคาไว้ 30,000
ครับผม
35,000
ครับผม
เปิด
ทำมีใบเอกสารอะไรเยอะหลายกว่านี้อยู่
ตัวนี้เพิ่นบ่มีใบเอกสารนะครับพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกเบิ่มจูเนียร์
ซื้อคอกเพื่อคอกมาตัวนี้
นะครับ ซื้อควายคอกมานะครับเพิ่นเปิดไว้35แต่ว่าคันมีใบมีหลอดนี่เพิ่นว่าราคาน่าสิประมาณ
ครับ เกือบ50,000ครับ
50,000พุ่นละเพิ่นว่านะครับใบรับประกันนี่ก็สำคัญนะพี่น้องเด้อผู้ใดผสมเทียมไว้หรือว่าผสมหลอดนี่ละเฮาก็เก็บใบผสมไว้นะครับเวลาซื้อเวลาขายเพิ่นขอเบิ่งใบเบิ่งหยังราคามันขึ้นเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่น 20,000ก็มีนะครับผมลูกเบิ้มจูเนียร์ตัวนี้ 35,000 บาทเนาะ
ครับผม
นะครับต่อรองได้คือเอา
ต่อรองได้
ผู้ใดสนใจโทรมาหาเบอร์ใดครับผม
085ครับ
085
637
637
8172
8172
ครับเบอร์พ่อพลโคราช
เบอร์พ่อพลโคราชนี่ลูกชายพ่อพลเด้อโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณครับเอาสนใจโทรมาพี่น้องโทรมาช่วงปีใหม่นี่ซื้อควายไปเลี้ยงนะครับผม โบนัสออกก็ซื้อควายไปเลี้ยงให้พ่อให้แม่เลี้ยงไว้นะครับดีกว่าฝากธนาคารเอาไปต่อตัวต่อไปครับผม เอามาเบิ่งทั้งพี่แน่บัดนี้ เห็นเพิ่นคุยกันอยู่ทั้งพี่ ตัวนี้ควายผู้ใดครับผม เอาพ่อมา ทายจักหน่อยหนึ่งเนี่ยพ่อ หวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
รบกวนเวลากินบกบกจักหน่อย <laughs> นี่ทีมงานนายฮ้อยเพิ่นก็มาหางัวหาหยังคือกันนี่หางัวหาควายนะครับผมทั้งบ้าน มาหลายคือกันมื้อนี้เอาพ่อมีตัวใดนำเสนอแน่มื้อนี้ตัวนี้
สามตัวนี่
แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นแม่ลูกแล้วก็แม่นาง
แม่ลูกแล้วก็แม่นางตัวนี้แม่ลูกนี่ลูกมันตัวใดพ่อนี่ลูกของแม่ใด
ลูกเบิ้มครับลูกแม่น่ะ
ตัวนี้มีใบอยู่บ่
มีครับมีใบมีหลอดเบิด
เบิ่มพันล้านนี่บ่
แม่นครับ
มาเบิ่งตัวนี้นะครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านนะครับพ่อเพิ่นว่ามีใบมีหลอดรับประกัน ประมาณจักเดือนพ่อลูกมันนี่ตัวนี้
ลูก7 เดือนครับ
ประมาณ7 เดือนพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดรับประกันประมาณ7 เดือนนะครับส่วนสูงวางประมาณ115โดยประมาณ115นะครับ แข้งขาดีทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ครับบ่มี
แข้งขาดีทุกอย่างบ่มีตำหนินะครับนี่มายืนลบกันอยู่นี่นะเอาสุกให้เบิ่งนี่สุกให้แลนเบิ่งนะครับ
บ่ บ่ด่างหยัง
เป็นลูกตัวที่เท่าไรของแม่นี่ครับพ่อ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองของแม่นี่นะครับผมแต่ว่าแม่มันผสมไปแล้วบ่
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวใดไว้
3-4 เดือนแล้วผมก็จำบ่ได้เขาก็บอกแล้วแม่นบ่
โคมตัวมาเนาะ เอา
หลอดละ
แม่ก็ผสมหลอดคือกัน
มันมีใบไม่หลอดเบิดละ
มีใบมีหลอดเบิดแต่ว่าไอ้ใบอยู่ไสบ่นี่อยู่
ใบอยู่น้ำเจ้าของเก่าเขา
อ๋ออยู่ในเจ้าของเก่าเพิ่นเอาเป็นว่าเฮาบ่ได้ใบมาเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาถามมันสิวุ่นวายกัน
มันบ่ยากเดี๋ยวมาก็ได้เพราะว่ามัน
<laughs> พ่อเพิ่นว่าไปเอามาก็ได้พี่น้องสำหรับโคมนี่แต่ว่ามีใบมีหลอดอยู่ในเจ้าของเก่าเพิ่นสิไปเอามาให้
มีเขามาส่งกัน
นะครับเขา
มาส่งแล้วว่ามีใบมีหลอดเพิ่น
ได้เรื่อง
ครับเพิ่
ขายแล้ว
ขายหมูที่หัวตะนั้นไปแล้วแต่เนาะ
นเอามาส่งกันเพิ่นว่ามีใบมีหลอดอยู่ลูกกับลูกเบิ่มนะครับวัย7 เดือนนะครับ
เอาหมูมาจ้าเอาหมูมาจ้า
ลูกตัวที่ 2ของแม่นี่เพิ่นผสมหลอดมาคือกันได้ 4 เดือนแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่าต้องฟังมันชัดๆนะครับพี่น้อง
3-4 เดือนแล้ว
ลูกบ่กินนมแล้ว
ลูกมันเศร้ากินนมแล้ว ตัวนี้มีตำหนิบ่พ่อแข้งขาทุกอย่างทั้งแม่ทั้งลูก
อันหัวให้ตัวละ
ประ
รับประกันตำหนินะครับเปิดราคาเท่าไหร่โคมนี่
300 หนูน่ะ
95,000
เพิ่นให้ตัวละ 300 ครับว่าให้ 100 เอาหนูบ่จ้า
เอาโคมนี่เพิ่นเปิด 95,000พี่น้องนะครับซื้อ 2อาจจะได้3 นะครับผมเพิ่นว่าผสมมาแล้วแต่ว่าเฮาก็สามารถตรวจท้องได้นะครับ
เอากะพี่น้อง
ตรวจท้องได้ว่าท้องบ่ท้องเฮาก็
นะครับกะผู้ที่ขายมาแล้ว
รับประกันกันนะครับผม
นะครับเดินทางกลับบ้านอยู่สวัสดิภาพพี่น้องเด้อ
95 บ่พ่อ 95,000 บาทนะครับสำหรับโคมนี่ลูกเบิ้มนะครับลูกเบิ้มพันล้านนะครับ ตัวเมียนะครับผม
นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็
เอาเบิ้งพี่น้องอ่างใหญ่ๆ แม่มันอ่างใหญ่นะครับอ่างใหญ่ๆสไตล์ไทยๆเฮานี่ละนะครับผม
ทำงานมา นะครับผู้ใจเป็นที่ผู้เจ้ารา 2566 ก็คงจะได้พบหน้าพ่อตานะครับที่งาน
แข้งขาทุกอย่างพ่อเพิ่นการันตีให้เลยนะครับรับประกัน รายละเอียดต่างๆเด้อเพิ่นว่ามีหลอดมีใบนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามพ่อเพิ่นให้เพิ่นไปเอามาให้ก็ได้นะครับ
เจ้าของตลาดนัดเฮาคือเก่า
เอาบัดนี้มาเบิ่งแม่สาว
นะครับหรือว่าเป็นตลาดของ
มีใบมีหลอด
ตำบล
ตัวนี้ก็มีใบมีหลอดบ่พ่อ
แม่นลูกเพิ่มมือกัน
บริษัทของเอกชนนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ลูกเบิ้มคือกัน
แม่น
เงินทุกบาททุกสตางค์
เอามาเบิ่งแม่สาวตัวนี้ลูกเบิ้มพันล้านคือกันพี่น้องมีใบมีหลอดรับประกัน
นะครับคณะกรรมการมาพัฒนา
แม่สูง 147
ตลาดเฮาอยู่กับพี่กับน้องยืนข้างกัน
อัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำนี่เพิ่นว่านี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่นะครับ
นะครับ
เบิ่งอ่องคอมันนะครับอ่องคอ
เมืองขางกับทางบ่ห้อยบ่ห้อย
เพิ่งได้ปี3เดือนเนี่ยตัวนี้
เบิ่งปุ่มตีน ควายตัวนี้เพิ่งได้ปี 3เดือนพ่อเพิ่นแจ้งมานะครับมีใบมีหลอดรับประกันลูกเบิ้มพันล้านแม่มันสูงประมาณร้อยเท่าใดก็พ่อ
เพราะฉะนั้น มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่เฮาจะ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
แม่มันสูงร้อยเท่าใดนะ
147
แม่มันสูง
ลูกๆหลานๆพี่น้องเขากลับ
147นะครับ
ปีนี้มันก็ 103
บ้านแต่จึง
ลูกมันก็สูง
ขอทางการเพิ่นสั่งว่า
135บวกนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็สิใหญ่ไปนาพี่น้องนะครับสำหรับลูกเบิ้มพันล้านตัวนี้
7 วันอันตราย นะครับผู้ขาที่งานเทศบาลตำบลภูดินนะครับก็ขอพี่น้องเขาเป็น 7 วันแห่ง
นะครับ แข้งขาดี นะครับแข้งขาดี
วันนี้ได้ผมออกมา
มีความสุข
บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
พอครับผมนี่
นะครับพี่น้องบ่ต้องเป็นวันอันตรายเป็น7 วันแห่งมีความสุข
ไม่มีตำหนินะครับแข้งขาใหญ่ๆเล็บก็งามพี่น้องนี่ เอาเบิ่งเล็บก็งาม
ลูกหลานไม่มาจากกรุงเทพ
120,000ตัวนี้
เรายาปาปิ้ง
เท่าใดก็พ่อ
120,000
มีแนวใดก็คิด
120,000 บาทนะครับ
เพราะในหัน
ได้
ตัวนี้พร้อมใบรับประกันนะพ่อเนาะ
จะเห็นทางทีมงาน
แมน
พร้อมใบรับประกันนะพี่น้องนี่
นะครับท่านประชดนะครับเป็นว่าบาที
120,000 บาทลูกเบิ้มนะครับลูกเบิ้มพันล้านนะครับตัวนี้
เอาไปเฮ็ดเมียงแรกจะเดินทางมา
บ้านแรก
นะครับ
จากกรุงเทพเมื่อ
มีใบ
สวยๆคือกัน
วานนี้
มีหลอดพร้อมเรียบร้อย
ใบหลอดรับประกันครบนะครับ
นะครับไปพี่น้องไปกินกันแซ่บๆพี่น้องเด้อ
ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจ โทรเข้ามาเบอร์ใดครับพ่อ
เรายาปาปิ้งกินเราเป็นยาระบายเป็นว่ากินหลายมัน
087
เอาสนใจโทรเข้ามา087
จังให้โทษ ที่คันลองเดินไปกินแล้วลุกว่าได้
228
228
เจ็บขึ้นบ่ขึ้นไปลองกินยาไป
1037 พ่อเตี้ยชุมแพ
1037
กินได้กินลงไปจักเราจัก
พ่อยังก็
พ่อเตี้ยชุมแพ
สาโทจักเราเนี่ย
พ่อเตี้ยชุมแพมาแต่ขอนแก่นเลยบ่พ่อ
แม่นครับ
มาแต่ชุมแพขอนแก่นเลยนะครับผม
พอบอกว่าโอ้เรายังไม่แซ่บแซ่บมาอีกสองปริศนาเราบุกไปยิงกันดังพี่น้องเลยเนี่ยเอาก็ถือว่าเฮาก็ห่วมกันพี่น้อง
โอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ ช่วงนี้พี่น้องเบิดควายทายแล้วละ
ว่าผมขายอยู่ประจำเนี่ย
นะครับของอยู่ของหวาน
ตัวนั้นของผู้ใดเนาะของพี่บ่
นะครับจัดงานกับพี่น้องเขา
บ่แม่นเนาะ
ห้อยเจ้
มีแต่ความ
เอา
ยตัว
สุขกับพี่น้อง
ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วกันสำหรับคลิปควายมื้อนี้นะครับผมทายพี่น้องได้เบิ่ง
นะครับมีความสุขสนุกสนานตื่นเล่น ขับรถก็ให้ถึงที่หมายปลายทางขับช้าหรือเร็วถึงที่หมายปลายทางเหมือนกัน
หลายตัวพอสมควรอยู่ดอกนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป
แต่ขับช้าปลอดภัยกว่า
ช่องเพียงพอ channel โดยบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม
นะครับพี่น้องแต่ที่เป็นกว่า
แม่มันเป็นได้ไง
เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้ขับช้า ถึงที่หมายปลายทางเหมือนกันนะครับท่าน ขับเรื่อยๆแต่จะไปหอดมองได้ก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง